สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมพี่กบกับคุณโรจน์อยู่ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่กบครับ
วันนี้มาเจอกันแต่เช้าเลยนะฮะที่ไร่แล้วก็เรามีข้อมูลดีๆ
ครับ ครับ
มีสิ่งดีๆนะอยากจะมาแบ่งปันกันเนาะ
ครับ
อ่าคุณโรจน์ครับวันนี้มีเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอด แล้วก็มีคำถามมี ข้อสงสัยบางอย่างอยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยทางดินปุ๋ยทาง
ครับ
ทางใบนะฮะว่าใช้ช่วงไหนอย่างไร
ครับ
โดยเฉพาะตอนนี้เนาะก็คือเป็นช่วงที่พืชหรือทุเรียนของเราเนี่ยกำลังแบบเตรียมตัวหลายๆท่านก็กำลังจะเอาดอกเอาผล
ครับใกล้แล้วครับเนาะใกล้แล้วครับ
ครับปุ๋ยทางดินนะฮะเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เตรียมต้นมาดีนะฮะมีความพร้อมนะครับจังหวะนี้ก็น่าจะเริ่มแทงยอด ชุดที่สองหรือใบชุดที่สามแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
อืม
จังหวะแทงยอดมาแล้วนะครับคือจังหวะนี้พี่กบครับจริงๆจังหวะนี้เหมาะสมที่สุดในการที่จะใส่ปุ๋ยทางดินเนาะ
ครับ อื
ไม่ว่าจะเป็นแปดยี่สิบสี่
ม
ยี่สิบสี่หรือว่าจะเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแต่จังหวะการใส่ปุ๋ยจังหวะที่แทงยอดออกมาแดงๆแต่ยังไม่คลี่นะครับจังหวะนี้เหมาะสมที่สุดนะครับ กับการใส่ปุ๋ยเร่งดอกครับเพื่อนๆครับ
ครับ คือปุ๋ยที่จะใช้ทางดินตอนนี้เราควรใช้ตัวไหนที่คุณโรจน์มองว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดได้ผลมากที่สุด
เอ่อ ปีนี้ปุ๋ยแพงนะครับพี่กบปุ๋ยแพงแล้วก็เอ่อหนึ่งในนั้นนะฮะเอ่อผมจะแบ่งเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆตัดสินใจอีกทีนะครับ
อ๋อ อืม
คือปุ๋ยแพงปีนี้โดยเฉพาะแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ที่เราจะใส่ช่วงเร่งดอกกันเนี่ย
อ๋อ
มันค่อนข้างมีราคาแพงมากเลยนะครับ
อ๋อปุ๋ยแพง
แล้วก็ตามงานวิจัยของดรสุมิตาภูวโดลมนะครับ ตัวตัวฟอสฟอรัสนะครับคือยี่สิบสี่ตัวกลางเนี่ยตัวนี้มีมากเกินไปใช่ว่าดีนะครับเพื่อนๆมันจะไปกดธาตุอาหารตัวอื่นนะครับและจะทำให้พืชเราเนี่ยดูดกินธาตุอาหารไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าเชื่องานวิจัยของดรสุมิตาก็อยากเพื่อนๆให้เพื่อนๆอ่ะหันหันมาใช้ตัว สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับเพื่อนๆครับก็สามารถออกดอกได้เหมือนกันตามปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
เพราะว่ามีหลายคนที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีผลในการที่ว่า ใส่แล้วไม่ออกดอกนะครับเพื่อนๆ
อืม
คือเพื่อนๆอาจจะเข้าเข้าใจว่าการใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยจะทำให้ออกดอกเยอะออกดอกมากนะครับ
อืม
แต่จริงๆทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ยมันมีอยู่ อยู่ในสภาวะที่เครียดนะครับเครียดหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยฮะพืชจะมีการออกดอกไม่งั้นเราจะงดน้ำช่วงออกดอกทำไมครับทำไมเราไม่ใส่แปด
ครับ อ๋อ
ยี่สิบสี่ต้นละสิบโลแล้วก็ลดน้ำตามปกติถ้าจะเป็นเพราะแปด
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะก็สามารถที่จะออกดอกได้เลยครับ
ครับ
เราก็ไม่ต้องงดน้ำแต่จริงๆแล้วเราต้องมีกระบวนการงดน้ำสร้างให้พืชเครียดนะครับเพื่อนๆแล้วถึงจะออกดอกได้หนึ่งในนั้น
อืม อืม
โดยเฉพาะยุคนี้โดยเฉพาะสภาพอากาศที่มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการเขาเรียกว่ากระบวนการโฉบสารนะครับเพื่อนๆโดยจะใช้สาร
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สักหนึ่งโลครึ่งสองโลต่อน้ำพันลิตรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะอันนี้กระบวนการโฉบนะฮะ
ครับ
ก็โฉบเพื่อจะให้ออกดอกสม่ำเสมอทั่วต้น
อืม
แค่เราใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตัวเดียวเนี่ย ถ้ามันออกดอกดีนะฮะ ก็ แล้วอั้นน้ำด้วยนะฮะเพื่อนๆแล้วไม่ได้โฉบสารเนี่ยก็ยังออกไม่ดีเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆลองตัดสินใจวิเคราะห์ดูเนาะ
อืม
แล้วหนึ่งมันราคาแพงสองมีมีผลเสียสามก็ไม่ได้เด่นแบบตัวสิบห้าห้ายี่สิบครับเพื่อนๆ
อืม
ออกดอก
สิบห้าห้ายี่สิบอ่ะมันข้อดีตามงานวิจัยดรก็คือตัวฟอสฟอรัสตรงกลางเนี่ยมันไม่ตกค้าง
สม่ำเสมอเหมือนกัน ไม่ไม่มันน้อยครับไม่พืชสามารถนำไปใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมด
ค้างตกค้างในดินน้อย อ๋อ ถ้าหากว่าฟอสฟอรัสเยอะมันไปกดตัวอื่นใช่ไหม
ใช่จะไปกดธาตุอาหารตัวอื่นครับ
ซึ่งท่านอ่านมีจริงอยู่แต่พืชใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับอาจจะมีแต่ว่าไม่สามารถจะนำไปใช้ได้ครับนะ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตัวฟอสฟอรัสไปกด
ใช่ครับก็หนึ่งในนั้นฮะฟอสฟอรัสกรดสองสภาพดินเป็นกรด
อืม เออ
เราถึงได้แนะนำกันบ่อยๆครับพี่กบที่ว่าให้ใส่โดโลไมต์หว่านปีละสองครั้ง
อื
ต้นละประมาณสามกิโลครับเพื่อนๆเป็นกลางครับ
มปรับสภาพดินให้ดินเป็นกลาง กลางมากที่สุด
เพื่อต้นไม้จะได้นำธาตุอาหารที่อยู่ในดินที่เราที่เพื่อนๆใส่ไปแล้วครับพี่กบ
อืม
แต่ว่า
ครับ
นำไปใช้ไม่ได้เนี่ยจะได้นำไปใช้ได้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วอีกอย่างจากการศึกษาของท่านดรสุสุมิตราก็คือฟอสฟอรัสตกค้างแล้วแก้ยากเหมือนกัน
แก้ยากครับแก้ยากต้องใช้เวลาครับเพราะฟอสฟอรัสไม่เคลื่อนย้ายครับ
อืม ใช้เวลา โอ้
บางสวนตามค่าวิเคราะห์ดรสุมิตายกให้ฟังคือทางจันทร์บางสวนนะใส่แปดยี่สี่มายาวนานเนี่ย
อืม
ดรสุมิตาบอก ตลอดชีวิตต้นทุเรียนต้นนี้ไม่ต้องใส่แปดยี่สี่เอ้ยไม่ต้องใส่ฟอสฟอรัสอีกเลยเพราะค่าในดินมันเยอะมากๆเลยครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับครับนี่คือในเรื่องของการ
ใส่ปุ๋ยเนาะ
ให้ปุ๋ยทางดินนะครับกับทุกช่วงวัยนี่ยิ่งโดยเฉพาะอย่างวัยของ
ครับ ครับ ก็ เริ่มปลูกแล้วครับ
ต้นเริ่มปลูกอะไรเงี้ยใช้ตัวไหนยังไงครับคุณโรจน์ครับ
อ๋อ ก็อย่างเงี้ยครับถ้าเป็น สายดรสุมิตานะให้ใส่
อืม
เลโซประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยี่สิบแปดยี่สิบเพื่อนๆจะตกใจนะฮะบางเพื่อนจะเอ้ยนี่มันปุ๋ยใส่ยางเนี่ยจริงๆขนาดนี้พอแล้วครับเพื่อนๆแต่
อ๋อ
สำหรับผมทดลองใช้เองเนาะ
ครับ
ทุเรียนปลูกใหม่ผมก็มีนะครับพี่กบ
อืมอืม
ผมก็ใช้ยี่สิบแปดยี่สิบงวดนี้นะฮะเดือนหน้าผมใช้ไอ้หกสามสามของหกสามสามนะครับปุ๋ยเคมีอินทรีย์นะฮะผมจะใช้สลับกันไปครับเพื่อนๆฮะ
อืม อืม
ทางใบผมก็ใช้อาหารพืชจุลธาตุฉีดตามปกติมีแมลงลงก็ฉีดยาฆ่าแมลงบ้างตามแล้วแต่โอกาสครับ
อืม อืม อืมครับอันนี้คือช่วงทุเรียนเพิ่งปลูกแล้วก็โอเคถ้าเพิ่งปลูกกับทุเรียนรุ่นสาวอะไรก็ไม่ต่างกัน
ครับ ก็ก็ไม่ต่างกันครับใช้แบบนี้ครับไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่างกัน อืมครับพอถึงตอนที่เราจะสะสมอาหารเออนะฮะเอาดอกเอาผลเนี่ยเราก็อย่างที่พูดเมื่อตอนแรก
ครับ ครับใช้สิบห้าห้ายี่สิบครับ
ครับอันนี้คือปุ๋ยปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินครับ
แล้วทีนี้ปุ๋ยทางใบล่ะครับคุณโรจน์ครับ
ปุ๋ยทางใบนะครับเพื่อนๆ
แต่ละช่วงวัยกับช่วงวัยทั่วไปกับช่วงวัยที่จะเอาดอกเอาผลอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
คืออย่างนี้นะครับพี่กบเราช่องของพี่กบนะเป็นช่องที่ว่ามือใหม่ก็ทำได้แล้วก็
ครับ อืมอืม
ทำการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยอย่าให้ซับซ้อนครับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นข่าวได้ยินข่าวลำไยไหมครับเพื่อนๆลำไยตอนเนี้ยเขา
ครับโอ้โหเททิ้งเลย
บางบางลงเขาไม่รับซื้อนะฮะแล้วมี ทางจีนนะทางการจีนนะครับก็ระงับการนำเข้าเฉพาะบางลงนะครับเพื่อนๆมีใบเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆ
อื
คืออย่างนี้นะครับผมจะยกเคสลำไยให้พี่กบและเพื่อนๆฟังนะครับ
ม
คือลำไยเนี่ยครับเพื่อนๆช่วงที่ราคาลำไยราคาแพงนะครับเพื่อนๆจะไม่ค่อยมีปัญหาพี่กบนึกออกไหมครับ
อืม
คือตอนนี้ทางการจีนที่เขาระงับการนำเข้าเนี่ยเพราะว่าเรามีตัวพี่หอยพี่แป้งอ่ะติดไปกับผลลำไยเนื่องจากอะไรครับพี่กบเนื่องจากลำไยราคาถูก
อืม
พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีกำลังในการซื้อยาที่จะมาพ่นให้พี่หอยพี่แป้งเนี่ยหมดได้ตายได้นะครับก็แบบปลูกแบบปล่อยป่าละเลยปลูกแบบธรรมชาตินะครับ
อืม อืม
แต่ว่าธรรมชาติเนี่ยไอตัวที่ว่าปลูกแบบธรรมชาติเนี่ยพอทำเชิงธุรกิจแล้วมันไม่สามารถจะทำได้นะครับเพื่อนๆในเมื่อมีมีพี่หอยพี่แป้งติดมาเนี่ยทางการจีนเขาเห็นนะเขาระงับการนำเข้านะครับทีนี้โยงมาถึงทุเรียนนะครับเพื่อนๆ
อืม
ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ไปคิดเยอะแทนทุเรียนมากนะครับเพื่อนๆใช้เฉพาะความจำเป็นครับเพื่อนๆ
อืม อืม
ทำใจตั้งแต่วันนี้นะครับวันหน้าทุเรียนราคาไม่ใช่ราคาแบบนี้แน่นอน
อืม
ผมอยากให้เพื่อนๆทำทุเรียนเป็นเรื่องง่ายนะครับเพื่อนๆพี่กบครับวันก่อนเราคลิปที่แล้วนะครับเราเราคุยเรื่องการสับ
อืมประหยัด
ยานะครับยากำจัดแมลงนะฮะให้ใช้ใช้หลายๆกลุ่มสลับกันแต่ละหนึ่งกลุ่มใช้ได้ไม่เกินสองครั้งนะครับ
ครับ
แล้วมาถึงเรื่องธาตุอาหารพืชนะครับเพื่อนๆเฉพาะผมทำกับทีมงานของผม
อืม
เพื่อนในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลเดียวกันเนี่ย
อืม
ผมจะใช้แค่ทางใบนะฮะใช้อาหารพืชแล้วก็จุลธาตุแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ยใช้ ทางใบนะครับปนไปด้วยอ่ะก็มีช่วงเร่งดอกก็ใช้ตัวศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับ
ครับ
ก็แค่นั้นเองครับแค่นี้ก็ออกดอก
อืม
ก็พอแล้วครับแล้วต้นก็สมบูรณ์ดีครับไม่ได้น้อยหน้าที่ว่าใช้แบบดีๆแพงๆมากๆนะครับเพื่อนๆครับ
อืม อืม ก็คือไม่ได้เยอะกับ การใช้สิ่งเหล่านี้เลย
ครับ แล้วลดต้นทุนได้มากครับพี่กบลดได้มากเลยครับเพื่อนๆลองเปิดใจดูครับเพื่อนๆ
ครับ อืม
คือเราทำช่องนี้ขึ้นมานะฮะ ต่างคนต่างมีภาระนะ
ครับ
ผมก็มีกำไรนะครับ จากเพื่อนๆที่กรุณาอุดหนุนเรามานะแต่ไม่ได้มากนะครับเพื่อนๆ
อืม อืม
ต้องการจะสื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าการทำเกษตรเนี่ยเราถ้าเรารู้นะครับเรารู้เราดูงานวิจัยด้วยปฏิบัติจริงด้วยแล้วก็เอามาทำเองแล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับเพื่อนๆเราสามารถลดต้นทุนได้เยอะครับ
ครับ
เราเราเป็นห่วงครับเพื่อนๆเป็นห่วงว่าเราวันนี้เราลงทุนไปมากแล้วนะครับวันหน้าถ้าทุเรียนราคาถูกเพื่อนๆจะถอดใจ พอถอดใจปุ๊บปล่อยปละละเลยจะทำให้ แมลงปนไปกับทุเรียนเราจะทำให้มีปัญหาเหมือนลำไยนะครับเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงจากผมและพี่กบครับเพื่อนๆครับ
อืม ครับ ขอบคุณคุณโรจน์มากๆเลยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะทางดินหรือทางใบอะไรต่างๆนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า ข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีจากเพื่อนๆผู้ชมนะที่ทักมาถามว่า
ครับ
เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของ
เปิดตาดอกนะครับ
เปิดตาดอกอะไรต่างๆนะ
อ๋อ เนี่ยพี่กบพี่กบเป็นห่วงมากเลยครับเพื่อนๆคือตอนเนี้ย
เออ
ตามร้านเนาะถ้าเราเข้าไปร้านแล้วบอกว่าต้องการปุ๋ยเปิดตาดอกยาเปิดตาดอกเพื่อนๆครับ
อืม ครับ
มันไม่มีอยู่จริงนะครับเพื่อนๆ
อืม
จริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้จุลธาตุเราอยู่นะเพื่อนๆต้องการจะเปิดตาดอกนะ
ครับ
ก็หนึ่งในนั้นฮะที่จะผสมเปิดตาดอกฉีดเฉพาะในทองพุ่มนะครับก็มีจุลธาตุนะครับเพื่อนๆ
อืม
สาหร่ายทะเลนะครับสิบ สามศูนย์สี่หกครับเพื่อนๆครับฉีดใต้ท้องกิ่งนะครับเพื่อนๆแล้วฉีดไปเรื่อยๆนะครับสักเจ็ดวันฉีดครั้งห้าวันฉีดครั้งอะไรก็ได้ครับ
อืม
จนฝ่าเราจะมองเห็นดอกเนาะเมื่อเห็นดอกปุ๊บเพื่อนๆบวกโบรอนเข้าไปอีกตัวฮะบวกแคลเซียมโบรอนเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นจุลธาตุสาหร่ายทะเลสิบสามศูนย์สี่หกแล้วก็แคลเซียมโบรอนแค่นี้ครับเพื่อนๆพอแล้วนะครับสำหรับเปิดตาดอกไม่ต้องไปมีมากกว่านี้นะครับครับ
อืม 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 เดี๋ยวในคลิปนี้นะที่คุณโรจน์พูดนะเฉพาะตัวข้อมูลของปุ๋ยทางดินหรือทางใบอะไรต่างๆผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับจะขึ้นขึ้นมาเพื่อท่านจะได้ดูเห็นเลยนะครับเพราะว่าบางทีเสียงพูดท่านอาจจะไม่ชัดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับได้ครับ ฮะเพราะ ครับ เราเราจะได้ช่วยกันลดต้นทุนครับเพื่อนๆครับ
อืม ใช่ช่วยลดต้นทุนนะฮะเดี๋ยวจะตัดต่อนะฮะอาจจะไม่ลงทันทีอาจจะต้องตัดต่อ
นะ ครับ ครับ
แล้วก็มีบางท่านถามว่าแมกนีเซียมเดี่ยวอะไรต่างๆนะซื้อจากที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย
อ๋อ พี่กบแมกนีเซียมเนี่ยมันจำเป็นมากเลยครับพี่กบ
อืม ครับ
แมกนีคำว่าแมกนีเซียมเดี่ยวเพื่อนๆอย่างนี้นะครับในกระสอบยี่สิบห้าโลเนี่ยมันมีราคาตั้งแต่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบเนาะแล้วแต่ร้านแล้วแต่เขตพื้นที่นะครับเอ่อแมกนีเซียมเดี่ยวที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่มีแมกนีเซียมตัวเดียวนะครับเพื่อนๆมีธาตุกำมะถันด้วยนะครับ
ครับ
คือเพื่อนๆซื้อแมกนีเซียมไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ธาตุกำมะถันกับธาตุเอ่อแมกนีเซียมซึ่งเป็นเป็นธาตุรองนะครับเพื่อนๆมีความจำเป็นสำหรับต้นไม้เนี่ยใกล้เคียงกับธาตุอาหารหลักเลยครับเพื่อนๆครับ
อืม ครับ
ก็เพื่อนๆถ้าจะใช้ก็ตามร้านเคมีภัณฑ์ร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วๆไปก็น่าจะมีขายครับเพื่อนๆครับ
ครับขอบคุณมากเลยคุณโรจน์ครับตอนนี้ก็นะฮะในช่วงท้ายแล้วคุณโรจน์มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ที่ให้กับเพื่อนๆได้
ครับ ก็
รับข้อมูลบ้างครับ
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนอาจจะพูดขาดตกบกพร่องไปบ้างนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะว่าต้องการรู้เรื่องอะไร ถ้าผมมีความสามารถที่ผมจะตอบได้ผมจะตอบถ้าผมตอบไม่ได้ผมจะไปหาข้อมูลแล้วมาตอบให้ให้เพื่อนๆรู้ครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยคุณโรจน์ครับขอบคุณผู้ชมมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมีนะการทำคลิปต่อเนื่องเกี่ยวเรื่องข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับอีกหลายๆอย่างรวมแม้กระทั่งเรื่องของการบางทีคนใหม่เพื่อนใหม่ที่ทำเรียกว่าทุเรียน
ครับ
แล้วมีที่ดินว่างเปล่า
ครับ
เราควรจะทำเออเรื่องยังไงจะวางยังไงผมว่าหลายๆท่านตอนนี้มีที่ดินว่างเปล่าเพราะมีทุเรียนอย่างเดียว
อ๋อเริ่มแรกเนาะพี่กบ ครับ ครับ ครับครับนะ
แล้ว เราต้องกินต้องใช้
ครับ
เราต้องสร้างรายได้
ระหว่างนี้จะทำยังไงนะครับเนาะเป็นคลิปหน้านะครับพี่กบเนาะจะมา
ทำยังไง ครับเป็นเทคนิคที่จะดีมากๆเลยมีประโยชน์กับท่านมากๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ยุคนี้นะฮะรายได้ทางเดียวมันก็อาจจะ ไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับพี่กบใช่ครับนะ
อืมอาจจะต้องมีรายได้หลายๆช่องทางนะฮะเกษตรตอนนี้ถือว่าเป็นยุคโควิดเนี่ย
ครับ ครับ
คนให้ความสำคัญ
ใช่ครับ
ตอนนี้คนไม่ได้จับจ่ายข้างนอกนะฮะแต่คนจับจ่ายทางออนไลน์
ครับ
มากมากเลยนะครับ
คือเนี่ยอย่างที่พี่กบพูดกับผมนอกรอบเมื่อกี้นะ
อืม
คือเป็นห่วงคนที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะ
ครับ
กลัวจะเป็นเหยื่อสำหรับคนที่
อื
<laughs> คนที่หาช่องทางตรงนี้อยู่แล้วผมกลัวเป็นเหยื่อก็
ม ถูก ถูกต้อง
จะตัดสินใจทำอะไรขอให้หาข้อมูลให้รอบด้านนะครับเพื่อนๆ
อืม
อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะครับเพื่อนๆครับ
ครับตอนนี้เพื่อนๆครับมีคนอยากจะทำการเกษตรจากปลูกทุเรียนเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าบางทีก็อาจจะลองผิด ไม่ได้ลองถูกนะ
ครับครับฮะ
ก็ขอให้ทุกท่านลองถูกบ้างนะครับเออนะขอบคุณคุณโรจน์มากๆครับ
ครับ ครับ ครับครับพี่โตครับ
แล้วพบกันใหม่นะในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโรจน์สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ